กราบเรียนท่านประธาน คณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวเพ็ญพิชชา สอาดล้วน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนดอยสะเก็ดวิทยาคม จังหวัดเชียงใหม่ ทุจริต ผิดกฎหมาย ทำลายชาติ สุดอนาถ อำนาจนิยม จมลงเหว คอร์รัปชัน ทั้งโกงกิน เป็นคนเลว ดุจดั่งเปลว ไฟเผาชาติ พินาศพลัน ปัญหาการคอร์รัปชันในประเทศไทย เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาช้านาน และส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างยิ่ง ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่า ผลคะแนน ซี พี ไอ หรือดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์การคอร์รัปชันของไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา อยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยสิบ ของโลก และมีผลคะแนนเพียงแค่ สามสิบห้า คะแนนจาก หนึ่งร้อย คะแนนเต็ม ซึ่งบ่งชี้ว่าประเทศไทยของเราเป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาการคอร์รัปชันอย่างร้ายแรง และยังมีผลการวิจัยพบอีกว่า นักธุรกิจกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องสูญเสียเงินให้กับการคอร์รัปชันเป็นจำนวนสูงเกือบถึง สามแสน ล้านบาท เหตุการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการใช้ความเคารพ มุ่งมั่น ความศรัทธาในศาสนามาใช้ในทางที่ผิด ดังเหตุการณ์ตัวอย่างที่เห็นกันในปัจจุบัน บุคคลสามัญชนธรรมดา นุ่งห่มผ้าไตรจีวร เพื่อเรี่ยรายเงินจากบุคคลที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และยังมีอีกหนึ่งชนวนสำคัญของการคอร์รัปชัน นั่นก็คือพฤติกรรมการวิ่งเต้นเส้นสาย การใช้อำนาจในการแต่งตั้งโยกย้าย เพื่อให้ได้รับการบรรจุเป็นบุคลากรภายในหรือข้าราชการ ซึ่งเป็นบ่อเกิดให้บุคคลเหล่านั้นมาแสวงหาผลประโยชน์จากโครงการของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างถนนที่ไร้คุณภาพ การบริหารจัดการปัญหาขยะส่วนท้องถิ่นที่ด้อยประสิทธิภาพ อย่างที่เห็นกันในปัจจุบัน พฤติกรรมเหล่านี้มีสาเหตุมาจากความโลภเข้ามาครอบครองจิตใจ ความอยากรวย อยากมีฐานะที่ทุกคนทุกสังคมยอมรับ เพราะผลประโยชน์ที่ได้รับนั้นกลับมีมูลค่ามากมาย จึงเกิดการทุจริตขึ้นโดยการกระทำมิชอบของตน จะปราบคอร์รัปชันให้หมดสิ้นไป สิ่งสำคัญอันดับแรกคือ ต้องมีผู้นำและต้องมีผู้ตาม ฉะนั้นมันคงถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราทุกคนต้องช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศ โดยการต่อต้านการทุจริต จริงใจในการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว เพื่อให้หมดไปเสียที เราทุกคนต้องเสียผลประโยชน์อะไรไปบ้าง กับคำว่าทุจริต เพราะคำว่าซื่อสัตย์สุจริต เป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งที่มนุษย์ทุกคนพึงควรมี และสุดท้ายนี้ ดิฉันอยากจะฝากไว้ว่า อย่าตกเป็นทาสของกฎเกณฑ์ นั่นคือการทำตามความคิดของคนอื่น และอย่าปล่อยให้เสียงของคนอื่น ดังกลบเสียงในหัวใจของเราเอง ขอบคุณค่ะ